สวัสดีครับ คลิปนี้เราอยู่กันที่โอซาก้านะครับ ซึ่งก็เป็นอีกครั้งหนึ่งแหละครับที่เราได้มาญี่ปุ่นได้มาที่เมืองโอซาก้านะ โดยเฉพาะแหล่งช้อปปิ้งอย่างถนนย่าน Shinsaibashi นี่เอง โดยเส้นนี้นะครับก็จะมีแหล่งของเล่น figure อยู่ด้วย แน่นอนครับ เดี๋ยวเราจะพาไปชมกันเลย ที่ห้าง Parco Shinsaibashi เนี่ยนะครับ ชั้นหกเนี่ยครับก็จะเป็น pop culture ทั้งชั้นเลยนะครับ ซึ่งจะมีแบรนด์สินค้าต่างๆมากมาย ที่ทุกคนคุ้นเคยกันดีแน่นอนครับ อย่างเช่นนี่เลย Godzilla ก็จะเป็น Godzilla Store Osaka นะครับ ซึ่งมีทั้งโอซาก้าทั้งโตเกียวเลยนะก็จะเป็นร้านที่รวมสินค้าหลากหลายของลาย Godzilla โดยเฉพาะเลยนะครับ นี่ดูดูแน่นทุกจุดอลังการมากนะครับ มีแทบครบทุกอย่างเลยทั้งแก้วน้ำทั้งของสะสมต่างๆ เสื้อผ้าเสื้อยืด figure รับรองแฟน Godzilla อย่างฟินน่ะ ดูสิเขาก็มีจุดขายมีกิมมิคเล็กๆนะครับ อย่างเนี้ยเป็นลาย Clash of Osaka นะครับ ซึ่งจะเป็นฉากที่โอซาก้าโดนถล่มด้วย เขาก็เอามาทำเป็นลายเสื้อยืดอย่างนั้นเลย เอ๊ะอันนี้เป็นอะไรอ่ะ ไคจู lemon candy นะครับ ขายลูกอมซะงั้น <laughs> ลูกอมรสเลมอน อ่า ทางด้านนี้ก็เป็นพวก fig พวก soft นะครับ soft ของ Godzilla versus Kong อ่า พวกสมุดโน้ต แฟ้มต่างๆ มีการ์ดด้วย โอ้ลายอย่างแจ่มเลยนะเนี่ย แก้วน้ำลายฝ่ามือ Godzilla ใช่ไหม เอส เอฟ Monster Art นะครับ ของทางลุงบัน นี่หมอนมอทราเจ้าผีเสื้อนะครับ ตัวมันเริ่มเลยอ่ะท่าทางจะนุ่มด้วยนะเนี่ย มีตัวโชว์นะครับ Action Figure จุดขยับ ทางด้านนี้โหยอย่าง art นะครับ Godzilla ที่เป็นการประกอบเป็นชิ้นส่วนของกระดาษต่อๆกันนะครับ นี่ดูดีมากเลยอะ เนี่ยมาเป็นแผงแผ่นๆแบบนี้แล้วต้องมาประกอบต่อเองขึ้นมาเป็นตัวก็เจ๋งนะเนี่ย มุมนี้ก็มีงาน soft อีกแบบนะครับจะเป็นงาน soft ที่แพ็คอยู่ในซองแบบนี้ มีถุงผ้าลาย Godzilla โอ้ อย่างสวยอย่างเท่ นี่ก็มีของแบบกระจุกกระจิกเพียบเลยครับ หลากหลายแนวมากเลือกไม่ถูกเลยอะ โอ้มุมนี้ soft เพียบเลยครับ อ่านี่เสื้อยืด เฮ้ยลายโอเคนะเนี่ย โกจิรา เนื้อผ้าก็ดูดูดีเลยอะ เนี่ยเท่าไหร่ ไม่เห็นมีราคาเลย เนี่ยก็มีลายของ Godzilla หลากหลายแบบมากๆเลยครับ อ่านี่เสื้อแจ็คเก็ต แนวแนวแบบญี่ปุ่นนะครับแจ็คเก็ตแบบเนี้ย feel เหมือนแบบยากุซ่ายังไงไม่รู้ <laughs> แต่เท่ดีนะครับ เฮ้ยเมื่อกี้มีมอทราตัวใหญ่ครับนี่มีมอทราจิ๋วด้วยน่ารักเลยอะของบันไดแนมโคนะครับมีก๊อตจิตัวนี้ด้วย <laughs> ราคาไม่แรงด้วยนะครับ เฮ้ยนี่อะไรเนี่ย <laughs> นี่มัน Godzilla เหรอเนี่ยเหมือนเป็นการดีไซน์ใหม่นะครับให้มันดูแบบน่ารักออกตองๆด้วยอะ อะเขามาวิ่งวิ่งนะวิ่งนะแฮมทาโร่ มาไงเนี่ยแฮมทาโร่แฮมทาโร่สวมชุด Godzilla ซะด้วยเป็นมาสคอตและน่ารักด้วยอ่ะ ดูดิ <laughs> ทางหน้านี้นะครับมาให้ทำเป็นแผ่นสติกเกอร์มีชื่อตัวเองด้วยเหรอ เอออันนี้แปลกๆดีนะ อ่าและนี่กาจาปองหัว Godzilla ครับ นี่นี่เขามี sample อยู่ด้วยเฮ้ยอย่างสวยอ่ะอันนี้ได้ตัวไหนก็ได้นะครับไม่เสียใจเลยอ่ะ อ่าร้านต่อมานะครับ Crayon Shincahn Official Shop นะครับก็เอาใจแฟนๆ Crayon Shincahn ชินโนสุเกะแล้วก็ครอบครัวโนฮาระนะครับนี่มีน้องชินจังตัวเบ้อเริ่มเลย อ่าข้างในก็จะมีของหลากหลายนะครับมีทั้งเครื่องเขียนอุปกรณ์ต่างๆแล้วก็มีนี่มีมิซาเอะกับฮิโรชิคุณพ่อชินจังอยู่ด้วย อันนี้ตู้ตู้อะไรวะ อ่าเนี่ยครับมีโอ้โหสินค้าหลากหลายเยอะมากอ่ะมีเสื้อผ้าน้องหมาน้องแมวด้วยนอกจากเสื้อผ้าคนนะครับ เฮ้ยนี่ชุดนอนลายชินจังอันนี้ต้องมีเลยนะ อันนี้โอ้บ้านเจ้าชิโร่โอ้ยอย่างน่ารักเลยตัวเบ้อเริ่มเลยมีป้ายชื่อเลยครับชิโร่ โอ้ บอกเลยนะครับละลานตาแฟนๆชินโนสุเกะนะฮะมาช็อปนี้รับรองสบายเลยครับสบายกระเป๋าเลยเบาหวิว เฮ้ยเห็นไหมฝั่งตรงข้ามนี่มีร้านป๊อปมาด้วยนะครับที่นี่โหครบเลย อ่านี่ก็จะเป็นตู้กาจาปองนะครับก็จะมีหลากหลายให้เลือกกดเลือกหมุนได้ นี่มีเจ้าไดโนเสาร์จากช็อกโกบี เอามาทำเป็น character ต่างหากด้วยนะเนี่ย อ่าก็แวะมาได้ครับที่ Parco ชั้นหก Crayon Shincahn Official Shop ครับ ร้านต่อไปนะครับเป็นร้าน Satellite นะครับซึ่งจะเป็นขายสินค้าเกี่ยวกับ Star Wars ล้วนๆเลยแล้วก็เป็น Star Wars ที่ adapt ความญี่ปุ่นเข้ามาด้วยนะครับเออมีมีสไตล์เป็นของตัวเองเลยอะอย่างลายเสื้อยืดนะครับดูดิโอ้โหลายนี่ญี่ปุ่นญี่ปุ่นมากๆเลย คือเก๋ดีมากครับก็มีสินค้าหลากหลายครับให้มาเลือกให้มาช็อปกันที่นี่ ร้านต่อไปนะครับโดนกุริรีพับลิกนะครับเอาใจแฟนๆ Ghibli Studio โหเป็นช็อปใหญ่มากๆครับแล้วก็ของแน่นๆเลย และด้านหน้าทางเข้านะครับก็มีโตโตโร่ตัวอ้วนพีแบบเนี้ยใครเห็นก็ต้องเข้าไปกอดอยู่แล้วล่ะ และแน่นอนก็ต้องมีสินค้าจากโตโตโร่เพียบเลยนะครับโอ้โหดูดิ น่ารักมากๆ อ่าและนี่ครับมาจากเรื่อง Spirit Away ดีไซน์เป็นกระเป๋านะครับแล้วก็มีฟัน นี่นี่นี่อันนี้ในโรงน้ำชาใช่ไหม เอ๊ะไอตัวนกนี่อะไรวะจำไม่ได้ฮะ และนี่โอ้โหน้องน้องเขาเล่นเพลินเลยนะครับเป็นกระปุกออมสินนะครับผีไร้หน้า นี่หยอดเข้าไปก็จะกินเข้าไปครับ แล้วก็เก็บเหรียญอยู่ข้างใต้ แล้วน้องก็หยิบขึ้นมาหยอดใหม่ <laughs> เออตัวนี้น่ารักดีนะครับ นี่กล่องใหญ่นะเนี่ย นี่มีรูปปั้นหินตรงทางเข้านะครับที่คุณพ่อคุณแม่เขามาจอดเนี่ย มาถ่ายรูปเล่นกันได้ด้วย เราพาชมรอบๆครับ บอกแล้วว่ามันละลานตาจริงอะที่เนี่ยนี่อันนี้จะเป็นพวกกล่องสุ่ม ทางด้านนี้จะเป็นพวกแก้วพวกกระเป๋าร่มโอ้โหของใช้ต่างๆเนี่ยมีแทบทุกแนวเลยขอบอก อ่ะอันนี้อะไร สี่ร้อยเก้าสิบห้า เยน เนี่ยดูดิของแต่ละอย่างครับเขาดีไซน์ออกมาได้น่ารักมากๆครับก็จากหลากหลายเรื่องของสตูดิโอจิบลิเนี่ยแหละครับ เนี่ยแต่เท่าที่เห็นโตโตโร่เนี่ย เห็นบ่อยสุดเลยนะเนี่ย น่ารักทุกแบบทุกตัวเลยอะ และมุมนี้ครับเป็นมุมที่ได้รับความนิยมสุดๆครับคนต่อคิวกันเยอะเลยก็มานั่งถ่ายรูปกับเจ้าผีไรหน้าในรถไฟตรงนี้นะครับซึ่งเขาจำลองมาเหมือนในอนิเมะเป๊ะๆเลยครับ มาถ่ายเป็นที่ระลึกกันเลย ร้านต่อไปครับเป็นของ Capcom Store นี่มีเจ้าริวนะครับโชริวเคนต้อนรับเราอยู่ด้วย โอ้โหอย่างสวยอ่ะ นี่แล้วก็มี Rockman นะครับหรือว่า Mega Man มาแบบพิกเซลแปดบิตเลย และด้านล่าง <laughs> ให้ดูเจ้าริวดิน่ารักเลยอ่ะ เทียบกับริวอย่างโหดนะฮะ คนละอย่างเลย contrast กันจริงๆเจ้าริวนี่หนึ่งต่อหนึ่งเลยนะครับเทียบเท่าตัวจริงเลยอ่ะ ก็ของก็รู้ๆกันก็จะคล้ายๆกับร้านอื่นครับมีทั้งสมุดโน้ตแก้วน้ำเสื้อยืดก็ทำนองนี้ครับแทบทุกร้านเลย สติกเกอร์มีพวงกุญแจครับ ก็มาจากเกมของทางฝั่ง Capcom ครับ นี่กาชาปอง เฮ้ย มีเกมให้เล่นด้วยนะครับ แล้วก็เป็นพวกเสื้อผ้า อ c เซสซอรี่ต่างๆ อย่างที่บอกนะครับ ก็เข้าใจว่าน่าจะมีแทบจะทุกเกมนะครับ ของทางค่ายเขา Capcom เนี่ยแหละ อ่ะ เพื่อนๆก็ลองมาส่องๆเลือกๆกันดูครับ โอ้โห จอเบ้อเริ่มเลยอ่ะ ว้าว อ่า อันนี้อะไรอ่ะ อ๋อ มอนฮัน เป็น figure มอนฮันนะครับ นี่นี่ก็มอนฮันเหมือนกัน มาต่อกันครับที่ Lego Shop ครับ มาดูที่สินค้า display ก่อน นี่นี่นี่ เป็นมอเตอร์ไซค์ครับ โห อย่างสวยอ่ะ ทรงอย่างได้อ่ะ นี่กาแล็กซี่ โห ต่อยากนะเนี่ย นี่เป็นจรวดนะครับ ฐานปล่อยจรวด หืม นี่บิลลิเคนนะครับ เทพที่อยู่ในโอซาก้านะครับ ใครมาเที่ยวก็ต้องเคยมารูปรูปปั้นอันนี้นะครับ อยู่ตามร้านค้าร้านอาหารต่างๆ นี่แล้วก็มีพวกบอนไซนะครับ แล้วก็มีงานอาร์ตที่เป็นรูปสึนามิข้างหลังด้วย อ่ะ ต่อมาครับ ร้านนี้จะเป็นแนวอาร์ตทอยซะเยอะนะครับ มีเบอร์เกอร์ชิ้นเบอร์เริ่มเลยอ่ะ น่ากินซะด้วยเนี่ย ดูดูดู <laughs> นี่ก็มีหลากหลาย character นะครับ Ghostbuster มีซิมสัน สปองบ๊อบก็มีครับ ไอ้ซิมสันนี่เท่อะ แถมผ่าครึ่งซะด้วย นี่เจ้าแมคโดนัลล์ มีสกอตเทปด้วยแฮะ เดวิลแมน เฮ้ย <laughs> นี่ก็อาร์ตทอยใช่ไหมหัวหัวคุณๆนั่นน่ะ เป็นกาจาปองด้วยครับมาหมุนกันเล่นกันได้พันเยนนะครับ อ่าแล้วนอกจากนั้นยังมีอุลตร้าแมนช็อปด้วยนะครับที่ผมไม่ได้เข้าและยังมีป๊อปมาร์ทด้วยซึ่งผมต้องไปที่อื่นต้องรีบไปที่อื่นครับก็เลยพลาดไปสำหรับที่นี่นะครับไม่ยากครับอยู่ในเส้น Shopping Street Shinsaibashi นะครับเดินจากป้ายกุริโกะแค่ห้าร้อยเมตรเท่านั้นถึงเลย ก็เป็นอีกแหล่งหนึ่งครับที่รวมของเล่น figure แนวอนิเมะต่างๆนะครับคนรักคนชอบอนิเมะชอบสะสมของเล่นก็มากันได้นะครับที่ห้าง Parco Shinsaibashi โอซาก้าครับผม เอาละครับสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอลากันไปก่อนนะครับถ้าชอบคลิปแบบนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ